ได้ปลาจาระเม็ดดำมานะคะ เราจะเอาไปทำปลาทอดกันค่ะ เอาปลามาหมักเครื่องก่อนนะคะ หมักเครื่องปลานะคะ วันนี้เราจะทำเป็นหมักขมิ้นนะคะ ใส่ผงขมิ้นเข้าไปนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ ผงปรุงรสแล้วก็เกลือนะคะ ไม่มีเครื่องปรุงมากมายอะไรนะคะ เดี๋ยวเราหมักแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ให้เครื่องปรุงมันเข้าไปในเนื้อปลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่ปลาลงไปทอดเลยค่ะ กำลังทอดอยู่นะคะ เขย่ามันหน่อยค่ะ ปลาจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ เริ่มที่จะเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับด้านกันค่ะ ตอนนี้ก็กลับด้านปลากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ปลาสุกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปสะเด็ดน้ำมันกันค่ะ และนี่ก็คือปลาจาระเม็ดดำทอดกรอบนะคะ ไปทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆ